สวัสดีครับ ผมนนท์กฤษกรเกียรติสุรนนท์จากสมาคมการซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทย ทางสมาคมของเรานะครับ มีกิจกรรมแรลลี่ ลุยสวนปันน้ำใจการซ่อมไทยไปด้วยกันระยองฮิ กิจกรรมของเรานะครับจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ เราจะพาทุกท่านไปที่จุดอิ่มบุญเป็นจุดสตาร์ทแรกนะครับ เราจะพาไปอิ่มบุญด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทาง สถานที่ณ Healthcare and Spa บางนากม สิบเอ็ด ครับ อิ่มท้องกันต่อที่บุฟเฟ่ผลไม้สวนละไมจังหวัดระยอง อิ่มหนำสำราญไปกับธรรมชาติพร้อมสูดโอโซนที่สดชื่นให้เต็มปอด และจะมีการเก็บคะแนน อาร์ ซี ระหว่างการทำกิจกรรม แต่จะเป็นการเก็บคะแนนอย่างไรนั้น ต้องรอลุ้นกันในวันงานนะครับ จะไปกันต่อที่จุดสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือจุดอิ่มใจกับที่พักณระยองรีสอร์ท เพลิดเพลินกับบุฟเฟ่อาหารทะเล พร้อมกิจกรรมหาคะแนน อาร์ ซี สุดท้ายเพื่อลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่าย เราจะนำไปบริจาคสาธารณกุศลทั่วไปครับ และทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page สมาคมการซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทย และเว็บไซต์สมาคมการซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทยครับ